สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ชมคลิปทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมมารีวิวชุดร้องคาราโอเกะนะครับ ชุดมินิน้อยๆร้องในบ้านครับ นี่เป็น power mix ครับของยี่ห้อ Yamaha นะครับผม 4 Channel ไมค์ มีเอฟเฟกต์ในตัวครับ บลูทูธได้ครับเล่นแฟลชได้เลยครับผมนี่ครับ เสียบสายลำโพงปั๊บนี่ครับ เสียบสายลำโพงด้านหน้า มีพัดลมระบายความร้อนในตัวครับ แล้วก็ พร้อมชุดสายลำโพงนะครับผมเรียบร้อย ไปเข้าตู้ลำโพงครับ ตู้ลำโพงเป็นตู้ ไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้ดอกลำโพง sub bass 15 นิ้ว เสียงกลางเป็นดอก 6.5 นิ้ว แล้วก็มีแหลมครับ มี 3 ดอกนะครับ เบสกลางแหลมในตู้ใบเดียวเลยครับ แล้วก็ในตู้นี่เขาสิใส่ network 3ทาง ให้เรียบร้อยครับ เปิดขึ้นมาเสียงดีเลยครับผม อันนี้สายลำโพงเขาก็แถมให้5 เมตรครับผม ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ วันนี้รีวิวคำยังน้อยครับ มัน งานมันเร่งครับ ลูกค้าฝ่าวมาเอาฝ่าวใส่งานก็เลยต้องฝ่าวรีวิวครับ อาจสิมืดแน่เด้อ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งวิธีใส่งานมิกเซอร์ครับผมว่าเขาสิปรับจังใดนะครับ อันนี้ชุดนี้อยู่ที่ราคา 9,000 บาทนะครับ 9,000 บาท พร้อมใช้ได้เลยนะครับทั้งสายลำโพงทั้งมิกทั้งตู้นี่แหละครับผมซื้อ9,000ไปฟังเลยครับบ่ต้องไปซื้ออิหยังเพิ่มอีกครับ เอาโทรศัพท์บลูทูธเข้าไปเปิด YouTube ดังเลยนะครับเด้อ
One two three 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ ทดสอบไมค์ตัวที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเสียง delay นะครับผม เทคทดสอบ test one two อันนี้คือกดปิด delay อันนี้ Take one two three 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ
ตัวเหลืองนี่เป็น volume ซ้ายขวา ตัวนี้เป็น volume เร่งเอฟเฟกต์ครับ เพิ่มเสียงเอฟเฟกต์ตัวนี้ volume low ตัวนี้ volume high ครับหรือแหลมครับ volume อันนี้เบสอันนี้แหลมครับ อันนี้ volume gain ครับ volume gain input เขาเลยครับผม อันนี้เป็นตัวเลือกเสียง เอฟเฟกต์ที่เราสิใส่ เบอร์อันนี้อาจจะเป็นเบอร์16อ่ะ15 14นี่นะครับนี่15 16ครับ เพิ่มลดเสียง อันนี้เป็น สวิตช์เปิดปิด เอฟเฟกต์เขาสิใส่หรือบ่ใส่ครับ อันนี้เป็น volume เร่งสั้นเร่งยาวของเสียงเอฟเฟกต์ครับ อันนี้เป็น volume เร่ง MP3 หรือแฟลชไดรฟ์หรือ USB ที่บลูทูธที่เขาใส่งานครับ ตัวนี้เป็น volume เร่งเสียงแต่มี EQ ครับ จะมีสไลด์ main ซ้ายขวา สไลด์ของเอฟเฟกต์ครับ แล้วก็ ไมค์ครับ มี4 channel นะครับ เดี๋ยวผม test เสียงให้ฟังครับ
Check one two three ทดสอบ ทดสอบ
เอฟเฟกต์อีก
ทดสอบ Check one two two ทดสอบ
ประมาณนี้นะครับ
หลวงพ่อ มีมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ สมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำ เจ็บที่เคยโดนให้พ้นความซวย ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วย